เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าที่อยุธยาเขาก็มีสวนสัตว์ด้วยนะ ใช่แล้วค่ะ อยุธยามีสวนสัตว์ วันนี้เราอยู่กันที่ศรีอยุธยาไลออนพาร์ค วันนี้เอาความน่ารักของน้องๆมาฝาก
นี่น้องแวะมาดมแล้วส่ายหัว แล้วคนนี้ล่ะ
ทำไมน้องที่นี่ใกล้ชิดมากขนาดนี้
นี่เจอแค่ตัวแรกนะคะ น้อง entertain ดีมากเลยอ่ะ
ได้มาแล้ว มาเราให้อาหารกันค่ะ
โอ้โห โอ๊ย
จะบอกเพื่อนๆว่าที่ศรีอยุธยาไลออนพาร์คเขามีสัตว์มากมายหลากหลายชนิด แล้วบางโซนสามารถเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆกับน้องๆได้เลยค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้รูปภาพสวยๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ ใครสนใจแวะมาเสพสัตว์โลกให้ฟินๆได้ที่ศรีอยุธยาไลออนพาร์ค และจิ๊บก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ